ใครมีอำนาจมากกว่ากัน จูกัดเหลียงกับซูมาอี้ ตามบันทึกประวัติศาสตร์ ในประวัติศาสตร์สามก๊ก จูกัดเหลียงและซูมาอี้ มักถูกมองว่าเป็นคู่แข่งกัน โดยโต้เถียงกันว่าใครมีอำนาจมากกว่ากัน และหากเราเจาะลึกลงไปในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการ เราอาจพบว่าความเป็นจริงเบื้องหลังการแข่งขันครั้งนี้ มีความซับซ้อนมากกว่าที่คิด ภูมิปัญญาของจูกัดเหลียงนั้นเข้าขั้นระดับตำนาน และกลยุทธ์ต่างๆของเขาก็เช่นกัน วัวไม้กับม้าศึก และยืมลูกศรจากเรือฟางก็เป็นที่รู้จักกันดี ซูมาอี้เป็นที่รู้จักจากการสมคบคิดอันลึกซึ้งและการกระทำอันเด็ดขาด ชัยชนะของเขามีปริศนาที่ยังไม่คลี่คลายอีก ก็อย่างที่ซ่อนอยู่ในการแข่งขันประวัติศาสตร์ ระหว่างทั้งสองคนนี้ ใครคือผู้กำหนดผลลัพธ์ที่แท้จริง ซูมาอี้เด็กน้อยวัย สิบสอง ปีที่ทำให้โลกตะลึง ซูมาอี้มาจากครอบครัวที่ไม่ธรรมดา และมีภูมิหลังทางครอบครัวที่ลึกซึ้ง นับตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉิน ครอบครัวของพวกเขาเป็นข้าราชการในราชสำนักและเป็นตระกูลขุนนางที่แท้จริง ซูมาอี้แสดงพรสวรรค์อันน่าทึ่ง เมื่อเขามีอายุเพียง สิบสอง ปีเท่านั้น แม้แต่นักวิชาการชื่อดังอย่างหยางจุนในเวลานั้นก็ยังอดไม่ได้ที่จะยกย่องเขาว่าไม่ใช่บุตรชายธรรมดาอย่างแน่นอน เมื่อสร้างสู่คุยหยานเห็นเขาเขาก็พยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วรู้สึกว่าเด็กคนนี้มีอนาคตที่สดใส เด็กอัจฉริยะเช่นนี้ดึงดูดความสนใจของโจโฉโดยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามซูมาอี้ผู้เยาว์กลับมีความเย่อหยิ่งและดูถูกโจโฉ ลูกหลานของขันทีนี่คือคำเปล่งออกจากปากซูมาอี้ในวัย สิบสอง ขวบ และปฏิเสธคำเชิญของโจโฉโดยตรง เจ็ดปีต่อมาเมื่อโจโฉกลายเป็นผู้นำ ซูมาอี้ก็เปลี่ยนใจไปอยู่ฝ่ายของโจโฉอย่างไม่รีบร้อน สถานะที่โดดเด่นของตระกูลซือหม่าไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ครอบครัวตระกูลนี้มีส่วนร่วมในด้านการศึกษามานานหลายชั่วอายุคน และให้ความสำเร็จกับการปลูกฝังความสามารถเป็นอย่างยิ่ง ซูมาอี้บิดาของซือหม่าฟังเชี่ยวชาญในหนังสือแห่งการเปลี่ยนแปลงมากกว่า เขาเปิดโรงเรียนเอกชนที่บ้านและคัดเลือกคนเก่งๆมากมาย ซูมาอี้ในวัยหนุ่มได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมรอบตัว จึงไม่เพียงแต่เชี่ยวชาญวรรณกรรมคลาสสิกและประวัติศาสตร์เท่านั้น และยังมีความแตกฉานอันเป็นเอกลักษณ์เกี่ยวกับหนังสือทางการทหาร เมื่อสุมาอี้มีอายุได้ สิบสอง ปี เหตุการณ์ที่ได้สนทนากับลูกพี่ลูกน้องของเขาถึงความหมายของพงศาวดารฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วง เขาไม่เพียงแต่ตอบคำถามได้อย่างคล่องแคล่วเท่านั้น แต่เด็กน้อยวัย สิบสอง ผู้นี้ยังเสนอข้อมูลเชิงลึกมากมายที่รุ่นก่อนๆไม่เคยคิดถึงมาก่อน ซึ่งทำให้ผู้อาวุโสในที่นั้นรู้สึกประหลาดใจมาก เหตุการณ์นี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในหมู่นักปราชญ์ในเมืองลั่วหยาง และผู้คนในใต้หล้าทั้งหลายก็มองชายหนุ่มคนนี้ในมุมมองที่เปลี่ยนไป เฮ่อหยาน ลูกชายของเฮ่อจิน นักวิชาการดังในสมัยนั้นเคยกล่าวไว้ว่า เด็กคนนี้จากตระกูลซือหม่าเป็นคนละเอียดรอบคอบมากจนน่ากลัว และพูดจาด้วยความระมัดระวังมาก เขาฉลาดมากในวัยที่ยังเด็ก และเขาจะกลายเป็นบุคคลที่คาดเดาไม่ได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ถ้อยคำเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นการบอกล่วงหน้าถึงการพัฒนาในอนาคตของซูมาอี้ เมื่อเผชิญคำเชิญของโจโฉ การปฏิเสธของซูมาอี้ในวัยหนุ่มนับว่าฉลาดมากทีเดียว เขาไม่ได้ปฏิเสธตรงๆแก่โจโฉ แต่ปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่า รู้สึกไม่สบายและต้องการพักผ่อน ซึ่งไม่เพียงจะรักษาศักดิ์ศรีของเขาไว้เท่านั้น แต่ยังเหลือพื้นที่ให้กับตัวเขาเองอีกด้วย หนทางเอาตัวรอดของซูมาอี้ ซูมาอี้ไม่ได้มีช่วงเวลาที่ง่ายในสมัยโจโฉ เมื่อเขามาถึงครั้งแรกเขาได้กลายเป็นอาจารย์ของโจซง และหลังจากโจซงจากไป ซูมาอี้ก็เป็นได้แค่อาจารย์และคอยช่วยเหลือโจผี เมื่อวันเวลาผ่านไป โจโฉก็ค่อยๆตระหนักได้ว่าชายผู้นี้ฉลาดเกินไป และเริ่มระมัดระวังเขา ซูมาอี้ตระหนักถึงอันตรายทันที และเปลี่ยนกลยุทธ์โดยแสร้งทำเป็นโง่เขลา สติฟั่นเฟือนไปตลอดเส้นทาง โชคดีที่โจผีเข้าขัดขวางและช่วยชีวิตเขาไว้ได้ ก่อนที่โจโฉจะเสียชีวิต โจโฉได้เตือนโจผี โดยเฉพาะให้ระวังชายที่ชื่อซูมาอี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าซูมาอี้เป็นคนเจ้าเล่ห์แค่ไหน ในช่วงเวลานี้ซูมาอี้ได้แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาทางการเมืองอันน่าทึ่ง เขาตระหนักดีว่าภายใต้พลังพรสวรรค์ที่มากเกินไปอาจเป็นหายนะได้ ดังนั้นเขาจึงเริ่มต้นการแสดงที่ทะลุมิติอีกระดับอย่างที่บ้าคลั่ง ซึ่งกินเวลานานหลายสิบปี ซูมาอี้ไม่เพียงแสร้งทำเป็นโง่ในท้องพระโรงเท่านั้น แต่เขายังจงใจสร้างภาพลักษณ์ที่ตลกขบขันในที่ส่วนตัวอีกด้วย ตัวอย่างเช่น เมื่อโจโฉส่งคนมาคอยติดตามเขาอย่างลับๆ เขาก็ออกไปที่สนามหน้าบ้าน เพื่ออาบแดดอย่างเมามายและพูดจาไร้สาระโดยตั้งใจ สายลับรายงานกลับมาว่าซูมาอี้อยู่เฉยๆทั้งวันและไม่ทำงานตามปกติฉันกลัวว่าเขาจะสูญเสียความสามารถที่เขามีในช่วงวัยเด็กไปแล้ว หลังจากได้ยินเช่นนี้โจโฉก็ผ่อนคลายความระมัดระวังของเขาลง สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ขณะที่ซูมาอี้แซงทำเป็นบ้าจริงๆแล้วเขากำลังสังเกตการเคลื่อนไหวของราชสำนักอย่างลับๆและบันทึกการเปลี่ยนแปลงของกองกำลังต่างๆความสัมพันธ์ระหว่างซูมาอี้กับโจผีเป็นผลมาจากการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี โดยที่ซูมาอี้ประพฤติตนสุภาพอ่อนน้อมต่อหน้าโจผีและคอยแนะนำโจผีจัดการทะลวงไส้กิจการของราชสำนักในตอนกลางคืน ซูมาอี้เก็บอาการไม่แสดงอะไรที่ดูหมิ่นเหม่ซ้ำยังให้คำแนะนำที่ดีอันเหมาะสมในช่วงเวลาอันสำคัญซึ่งก็ทำให้โจผีไว้ใจด้วยความจริงใจ ภูมิปัญญาเบื้องหลังกลยุทธ์เมืองร้าง เมื่อจูกัดเหลียงเสนาบดีแห่งสู่ฮั่นอยู่ในคณะสำรวจทางภาคเหนือ ซูมาอี้ได้แสดงเห็นถึงทักษะการเมืองที่ยอดเยี่ยมของเขาในกลยุทธ์เมืองว่างเปล่าที่โด่งดัง จูกัดเหลียงดูเหมือนว่าจะได้รับชัยชนะเพียงผิวเผินแต่ในความเป็นจริงแล้วซูมาอี้กลับเป็นผู้ชนะครั้งใหญ่ที่สุด ซูมาอี้ตระหนักดีอยู่ในใจว่าถ้าฆ่าจูกัดเหลียงจริงๆราชสำนักที่เฉาเว่ยจะต้องดำเนินคดีเขาอย่างแน่นอนเมื่อมีจูกัดเหลียงเป็นคู่ต่อกรแล้วเขาก็จะปลอดภัย ดังนั้นในการต่อสู้ทุกครั้งซูมาอี้จะใช้วิธีถ่วงเวลารอให้ทัพสู่ฮั่นหมดเสบียงก็จะล่าถอยไปเอง ด้วยวิธีเช่นนี้ซูมาอี้จะไม่แพ้อย่างยับเยินหรือจะชนะจนงดงามจนเกินไปแล้วซูมาอี้จะเก็บจูกัดเหลียงไว้เป็นเครื่องรางเอาไว้แก่ตัวเขา การรักษาสมดุลที่ละเอียดอ่อนนี้ถือเป็นเรื่องที่หายากในประวัติศาสตร์ ซูมาอี้มีความเชี่ยวชาญในศิลปะแห่งการยับยั้งชั่งใจร่วมกัน และเขาก็รู้สถานการณ์ตื้นลึกในราชสำนักอย่างชัดเจนว่าการแข็งแกร่งกร้าวเกินไปจะทำให้เกิดความกลัวในขณะที่การอ่อนแอเกินไปก็จะทำให้ความกลัวถูกแทนที่ได้โดยง่ายการมีอยู่ของจูกัดเหลียงทำให้ซูมาอี้มีจุดสมดุลที่สมบูรณ์แบบ เมื่อใดก็ตามที่มีคนในราชสำนักตั้งคำถามถึงความสามารถของเขา เขาจะให้เหตุผลกับกลยุทธ์อนุรักษ์นิยมของเขาโดยพูดว่า จูกัดเหลียงเป็นคนฉลาดมาก และต้องจัดการกับเขาด้วยความระมัดระวังความระมัดระวังที่มากเกินไปทำให้เกิดชัยชนะเล็กๆน้อยๆจากช่องโหว่ที่สวยงามเพื่อพิสูจน์ความสามารถของซูมาอี้ได้เสมอ ในการต่อสู้หลายครั้งกับจูกัดเหลียงซูมาอี้ได้ออกแบบกลยุทธ์เล่นอย่างปลอดภัยเมื่ออยู่ในอันตรายอย่างรอบคอบ แม้อาจจะดูอันตรายแต่จริงๆแล้วมีการเตรียมตัวมาอย่างดีเพียงแค่แสดงความกล้าหาญออกมาโดยไม่ต้องเสี่ยงออกรบ ยุทธวิธีนี้ไม่เพียงแต่รักษาตำแหน่งตนเองเท่านั้นแต่ยังไม่สร้างความเสียหายต่อขวัญกำลังใจของกองทัพต่อกองทัพสู่ฮั่นให้มากเกินไปด้วยเรียกได้ว่าเป็นการใช้ศัตรูเป็นโล่อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ทักษะการสังเกตที่น่าทึ่งของซูมาอี้ ในการเดินทัพขึ้นภาคเหนือของจูกัดเหลียง ซูมาอี้ได้แสดงให้เห็นถึงทักษะการสังเกตอันน่าทึ่ง เขาได้เรียนรู้จากผู้ส่งสารว่าจูกัดเหลียงกินข้าวฟางเพียงสามหรือสี่ลิตรต่อวันเท่านั้น และยังคงดูแลด้วยตัวเองแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นตีด้วยไม้เรียวแก่ทหารด้วย ซูมาอี้สรุปทันทีว่าจูกัดเหลียงจะอยู่ได้ไม่นาน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้อาจกลายเป็นกุญแจสำคัญในการตัดสินใจเกี่ยวกับสถานการณ์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถในความเข้าจิตเข้าใจอ่านใจของผู้คน การสังเกตอันเฉียบแหลมของซูมาอี้นี้เกิดจากนิสัยที่พัฒนาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ในสมุดบันทึกส่วนตัวของซูมาอี้ ลักษณะบุคลิกภาพ พฤติกรรม และสภาพร่างกายของบุคคลสำคัญทุกคนได้รับการจดบันทึกอย่างละเอียด ซูมาอี้ไม่เพียงแต่ให้ความสนใจกับการสังเกตภายนอก แต่ยังให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังอีกด้วย เช่น เมื่อตัดสินสภาพของจูกัดเหลียง เขาก็ได้คำนึงถึงปัจจัยหลายประการ ประการแรกนั่นก็คือนิสัยการกิน ซึ่งการกินอาหารของบุคคลจะสะท้อนถึงสภาพร่างกายโดยตรง นอกจากสังเกตการจูกัดเหลียงแล้ว ซูมาอี้ยังมีความรู้พิเศษเกี่ยวกับขุนพลคนอื่นๆด้วย ซูมาอี้สามารถอ่านการเปลี่ยนแปลงของบุคคลได้จากน้ำเสียง การแสดงออก หรือแม้กระทั่งท่าทางในการเดิน มุมมองความสามารถจากสองรัฐมนตรีชื่อดัง ระหว่างซูมาอี้และจูกัดเหลียงมีความแตกต่างอย่างมากในวิธีการทำงาน จูกัดเหลียงทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง ดูแลทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ จนเกิดความเหนื่อยล้าแก่ตนเอง ขุนนางในราชสำนักไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถ และทหารหนุ่มก็ไม่มีโอกาสได้รับการฝึกฝน ในทางตรงกันข้าม ซูมาอี้เก่งในการมอบอำนาจและอนุญาตให้คนที่มีความสามารถเติบโตด้วยตัวเอง การเกิดขึ้นของคนที่มีความสามารถจำนวนมากในปลายราชวงศ์เฉาเว่ย ส่วนใหญ่นั้นเกิดจากการฝึกฝนของซูมาอี้ แม้ว่าจูกัดเหลียงจะเก่งมากด้วยตัวเขาเองจนเกิดความอ่อนล้า ซึ่งเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของจูกัดเหลียง ปรัชญาของซูมาอี้สรุปได้ว่า สอนนักเรียนให้สอดคล้องกับความสามารถ และชดเชยจุดอ่อนของพวกเขา ความสามารถในการมองเห็นพรสวรรค์อย่างโดดเด่น และสร้างพื้นที่ให้พวกเขาได้แสดงพรสวรรค์ของตน ตัวอย่างเช่น ซูมาอี้เห็นว่าทหารหนุ่มเติ้งอายเก่งในการต่อสู้ในพื้นที่อันตราย ดังนั้นเขาจึงแต่งตั้งให้เขาปกป้องช่องเขาสำคัญของหุบเขาเป่าเซียโดยเฉพาะ ช่วยให้เขาสามารถสะสมประสบการณ์ในการต่อสู้ที่แท้จริงได้ ซูมาอี้มีวิธีจัดการกับผู้ใต้บังคับบัญชาในแบบของตัวเอง ไม่ต่อว่าในที่สาธารณะชี้ให้เห็นถึงปัญหา และคอยสร้างขวัญกำลังใจอยู่เสมอ วิธีการเหล่านี้จะได้รับความภักดีตอบกลับมา ตรงกันข้ามในรูปแบบการบริหารของจูกัดเหลียงที่เข้มงวดมากเกินไป ตัวอย่างคำสั่งต่อแม่ทัพที่กำหนดขึ้นนั้น แสดงให้เห็นถึงการขาดความไว้วางใจในผู้ใต้บังคับบัญชา และลงโทษพวกเขาอยู่เสมอ ซึ่งส่งผลให้เหล่าแม่ทัพหลายๆคนไม่สามารถแสดงความสามารถของตนเองออกมาได้ ความแตกต่างนี้ส่งผลโดยตรงต่อกลุ่มผู้มีความสามารถของทั้งสองก๊กโดยรวม และเป็นรากฐานสำหรับการพัฒนาก๊กในอนาคตอีกด้วย จูกัดเหลียงเป็นบุคคลที่มีความสามารถและภูมิปัญญาอันน่าทึ่ง แต่น่าเสียดายที่เขามีความตั้งใจมากเกินไป และต้องการดูแลหลายๆอย่างพร้อมกัน ซึ่งนั่นมันทำให้เขาเหนื่อยล้า ซูมาอี้มีความเชี่ยวชาญในกลยุทธ์ทางการเมือง รู้วิธีการสังเกตเห็นและรู้วิธีใช้ผู้คน เมื่อพิจารณาจากผลลัพธ์นี้ ลูกหลานของซูมาอี้ได้ก่อตั้งราชวงศ์จิ้นและรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง ส่วนจูกัดเหลียงทำงานหนักจนตาย และในที่สุดอาณาจักรสู่ฮั่นก็ถูกทำลาย นี่คือเวอร์ชั่นชีวิตจริงของเต่ากับกระต่าย และซูมาอี้ผู้มั่นคงและระมัดระวัง คือผู้หัวเราะเป็นคนสุดท้าย ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ